ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูบ้านนะครับพร้อมที่ดินนะครับแล้วก็ติดถนนลาดยางนะสำหรับที่ดินแปลงนี้เหมาะที่จะอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับเหมาะที่จะเปิดร้านขายของนะครับแล้วก็มีพื้นที่ทางด้านหลังนะครับ สามารถที่จะทำสวนทำเกษตรได้นะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลวังหมันนะครับอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับแล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับในเรื่องของเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ 4 ไร่กับอีก 91 ตารางวานะครับถือว่าเป็นที่ดินแปลงเล็กนะฮะแล้วก็มีบ้านนะครับบ้านหลังไม่ใหญ่แต่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูทางด้านในนะฮะ หน้าแปลงที่ดินนะครับก็ต้องบอกว่าติดถนนลาดยางนะครับก็จะเป็นเส้น 5028 นะครับ วังหมันท่าข้ามนะฮะก็มีรถสัญจรไปมาเยอะนะครับแล้วก็แปลงที่ดินเนี่ยถือว่าอยู่ในช่วงของทางตรงนะครับ หน้าแปลงที่ดินนะครับจะหันหน้าไปทางด้านของทิศเหนือนะครับซึ่งจะติดทางสาธารณะเนี่ยถนนลาดยางตรงเนี้ยหน้ากว้างเนี่ยโดยประมาณนะครับ28 เมตรนะครับ28 เมตร เนี่ยนะฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชมว่าที่ดินเนี่ยถือว่าไม่ต่ำจากถนนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเดินกันเข้าไป ตัวบ้านนะครับก็จะมาพร้อมน้ำประปาไฟฟ้านะครับรวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตนะครับที่ต่อใช้ประโยชน์ณปัจจุบันนี้นะครับก็มีคนอยู่อาศัยนะทางเจ้าของนี่ก็ให้น้องชายนะเห็นว่าเป็นน้องชายนะครับที่อยู่เฝ้าบ้านหลังนี้นะครับเราก็จะมี บ้านหลังเก่านะครับที่อยู่ทางด้านหลังนะฮะ ตัวบ้านนะครับตัวบ้านเนี่ยจะทำด้วยปูนนะครับแล้วก็โครงหลังคาเนี่ยทำด้วยเหล็กนะครับแล้วก็ส่วนหลังคาเนี่ยเป็นเมทัลชีตนะฮะ ก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้นะครับก็อาจจะต้องปรับปรุงแล้วก็ renovate สักนิดนึงนะครับ ห่างจากอบต.วังหมันนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณ1กิโลเมตรนะครับหรือว่าจะเป็นอำเภอวัดสิงห์เนี่ยถือว่าเป็นอำเภอใหญ่นะ15กิโลเมตรครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับเพื่อนบ้านนี่ก็นะฮะมีเพื่อนบ้านเลยนะครับมีบ้านหลังติดถนนนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็ถือว่าได้เพื่อนบ้านนะครับเมื่อกี้ก็ออกมาทักทายนะครับอุปนิสัยถือว่าดีเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลังเดินเราตอนนี้เราอยู่ในแปลงที่ดินนะครับซึ่งผมก็จะเดินเข้าไปทางด้านในเนี่ยนะครับไป ดูพื้นที่ทางด้านหลังนะครับที่เราสามารถที่จะทำเกษตรได้นะฮะ ลักษณะของแปลงนะครับก็เป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับท่านผู้ชมก็จะมีลักษณะเนี่ยทางด้านท้ายเนี่ยจะบานนะครับ ทางด้านท้ายเนี่ยจะอยู่ทางด้านของทิศใต้นะหน้าแปลงเนี่ยจะอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินกันเข้าไปณปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยตามสภาพนี้ก็ค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะครับเพราะว่าทางเจ้าของเนี่ยนะฮะไม่ได้ใช้ประโยชน์เนาะไม่ได้ปลูกต้นไม้ไม่ได้ทำอะไรทางด้านหลังนะครับเป็นพื้นที่โล่งๆ แล้วก็จะมีบ้านคนนะครับที่ติดกับเราทางด้านท้ายด้วยนะฮะ เป็นไงครับเนี่ยพอตอนนี้เราเดินเข้ามานะครับพื้นที่ทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้แหละนะพูดถึงนะครับก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับแล้วก็เป็น คุมไปด้วยหญ้านะพูดถึงนะครับถ้าเราอยู่ทางด้านหน้านะครับสามารถที่จะ เปิดร้านขายของนะครับทางด้านหลังเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำสวนทำเกษตร เนี่ยนะครับ ทางด้านในเนี่ยจะเป็นบานนะพูดถึงนะครับท่านผู้ชม เหมาะอยู่อาศัยนะที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถอยู่อาศัยได้จริงนะครับส่วนอย่างในเรื่องของตัวบ้านนะฮะในเรื่องของตัวบ้านนี้อาจจะต้องปรับปรุงนะครับรีโนเวทนะฮะถึงจะ สะดวกนะครับในเรื่องของความสะดวกสบายนี่อาจจะต้องปรับปรุงกันสักนิดนึงนะครับ นะฮะ ก็มีเพื่อนบ้านนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับแล้วก็ถนนสองฝั่งเลยนะครับท่านผู้ชมนะในเรื่องของเส้นทางนะครับมาจากตัวอำเภอวัดสิงห์นะครับถือว่ามาไม่ไกลนะประมาณ15กิโลเมตรนะครับซึ่งอำเภอวัดสิงห์นี่ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ มีทั้ง ห้างบิ๊กซีนะครับเป็นมินินะครับมีบิ๊กซีโลตัสนะครับแล้วก็มีเซเว่นมีอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ในเรื่องของ หมู่บ้านแถวนี้นะครับก็มีร้านค้าร้านขายนะครับร้านขายของนะครับหมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีอยู่พื้นที่โซนนี้อยู่บ้างนะครับ เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ